สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับ map Steal a Brainrot นั่นเองวู้ฮู้ รอบนี้นะคะมีน้องๆหลายคนเนี่ยพิมพ์มาบอกแจงเยอะแบบเยอะมากๆเยอะแบบสุดๆเลยนะคะว่าวิธีการที่เราจะได้ตัว Mateo ตัวเล็กมานั้น เราควรจะต้องทำอย่างไร นี่น้องบอกว่าต้องใช้3ตัวเพื่อทำเป็น Los Mate และวิธีทำก็คือต้องเอา3ตัวนั้นขึ้นไปซ้อนกันก็คือถือแล้วขึ้นไปซ้อนบนหัวเพื่อนนะครับ อีกคนบอกว่าเอาคน3คนแล้วก็มัดแก้ว3คนขึ้นไปบนหัวจะมีแสงสีเขียวโอเค อันนี้เข้าใจอยู่ พี่ Jubjang ค่ะเขาให้เอามาเชโห3ตัวแล้วให้พี่ Jubjang กระโดดขึ้นตัวเพื่อนค่ะอ่ะแจงพอจะรู้วิธีทำแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาพิมพ์บอกกันนะคะเยอะมากครั้งนี้เนี่ยแจงก็เลยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาตัว Mateo ก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้แจงมี Mateo แค่2ตัวเท่านั้นนะคะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มไล่หากันเลยไม่รู้ว่าวันนี้จะหาได้หรือเปล่าแล้วถ้าหาเจอเนี่ยจะขโมยได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไปลองกันลุยเฮ้ยทุกคนเราเจอแล้วบ้านหลังนี้แหละขออนุญาตบิน
อันนี้เหมือนจะไม่โปรด้วย
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ว้าวบ้านหลังนี้ไม่โปแต่บ้านแจงอยู่ไกลไกลไกลเวอร์อะ
เพราะว่าเราทำได้นะ อืม
พี่ลาเล่าไว้
แป๊บนึงเขาขอสลับช่องแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งรีบนะ
โอเค แจงหยิบไปแล้ว
ขอสลับช่องของนิดนึง โอเคปลดละ
โอเคแป๊บนึงรอปลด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 
วิ 7 วิ 5 4 3
ล้างใหม่ล้างใหม่พี่ลาล้างใหม่ล้างใหม่ล้างใหม่เอ้า
2 1 กำลังดูข้างบนให้อยู่
แจงโดนตีแจงโดนตีมีคนตีแจง
เอาจากข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่ใช่ คือเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันอะ
มันถ้างั้นเราต้องใช้สองคนนะเขาอยู่ข้างบนได้เขาปลดลงไปที่พี่ต้องปลดข้างล่าง
โอเคให้ปลดชั้น3หรือชั้น 2
อ่ะ สาม เขาปลดชั้นสองชั้นสองเขาจะปลดชั้นสาม
โอเคโอเคปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วแจงปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วไปพี่รันไป
ปลดยัง ฟึบ
เฮ้ยเฮ้ยมันไปพี่รันไปแต่วิ่งไม่ทัน
โอ้ยนิดเดียว
แต่ขึ้นไปใหม่แต่ขึ้นไปใหม่แต่ขึ้นไปใหม่
งั้นพี่แจงต้องเป็นคนปลดชั้นสาม
เขาล็อกเขาล็อกเขาล็อก
บ้านคือเมื่อกี้คือมาครึ่งบ้านละเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเพราะบ้านเขาอยู่ใกล้กว่าแต่เอาบ้านพี่แจงก็ได้
ใช่อะดิ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้นักหนาในตรงนี้อ้ายขโมยยากเหลือเกินชีวิตพี่รันแขนแจงหาย จะขโมยจนแขนหายอะทุกคน ช่วยด้วย
ด้วยไปแล้ว
แขนจะไม่มีแล้ว อ้าว
โอ้โหกำลังขโมยเลย เสี้ยววิ
ออกเลย
มัน bye bye ไงเมื่อกี้มันพิมพ์
เขาออกเลย มาทุกคนตอนนี้เรายังไม่เจอเลยนะคะตัวเด็ดของเราเรามาเจอเป็นตัวที่มันเป็น secret ข้างๆบ้านพี่รันมีนะเพราะฉัน
แล้วมันคือ Secret Rainbow อ่ะ
เลิศ พี่รันลองแผนเราไหม
พร้อมยัง เอางี้ก่อนง่ายๆเลยพอบ้านเขาอยู่แค่ข้างขวา
เราแผนสวุบสวิบสวับไหม
เขาอยู่ข้างในบ้านเขาแล้วช่วยมาปลดประตูให้หน่อย
โอเคได้
อุ้ยมันอยู่หน้าบ้านพอดีนะหายตัวหน่อยเร็วๆๆๆๆๆปลดเลย
ปลดเลยนะ
นับสาม
แป๊บนึงแป๊บนึงยังหนึ่งสองสามไป
ปึ๊บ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 
ว้ายตัว secret อีกแล้วอุ้ยได้ตัว secret อีกแล้วเกินอันนี้คือแบบเพิ่งมาเลยนะเนี่ยอุ้ย
อุ้ยได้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  <coughs>
secret มาหาเราเฉยเลยเอาอย่างนี้ทำไงอ่ะโดนไปดีหนึ่งโดน
ว้าว
secret ไปแล้วหนึ่ง
ว้าว
ว้าวพี่รันเขาจะเข้ามาเอา
อุ้ยมันอยากได้มันอยากได้คืนอยากได้คืนอยากได้คื
<laughs>
น
วู้ได้ secret มาแล้วหนึ่งตัว งงแงเลยอ่ะเขางงแงเลยอ่ะนี่
เอององแงเลยอ่ะ
โอ๊ยแจงโดนกระทืบเขาตีแจงแทนแล้วเนี่ย
คือ เราจะมาหาลุงหนวดอ่ะ
แต่เราได้ secret
แต่เราไม่ได้ลุงหนวดอ่ะ
เราได้ secret แทน
เห็นบ้านหลังสุดซ้ายมือไหมเนี่ยในฝั่งซ้ายเห็นไหม
วู้ เห็น
เนี่ยเขาอยู่
ไปข้างล่างข้างบนอ๋อเราต้องไปข้างบนนะเราเจอ Mateo แล้วเราเจอ
ข้างบนข้างบน
Mateo แล้ว พี่รันพร้อม บ้านอยู่ไกลไหมบ้านอยู่ไกลไหม
อุ้ยแล้วมันวาง มันวางอ่ะ
วางอะไร
บ้านเขาอยู่สุดขอบนู่นเลยบ้านพี่แจงอยู่ไหน
แป๊บนึงนะแจงเข้าไปดูแป๊บ เออสุดขอบเลยดูตรงข้ามพี่รัน
โอเคงั้นเราต้องไปทางข้างหลังแล้วอ้อมไปตรงนู้น
ไม่ถ้าอย่างนั้นนะเราต้องเอาคนละตัวหรือเปล่า
โอเค งั้นลองดู สาม
แป๊บนึง
สอง ปลดได้ไหมปลดประตูให้หน่อย
ปลดได้แป๊บนึงเดี๋ยวนับให้ พร้อมนะพี่รัน 1 2 3ไป
หนึ่ง สอง สาม
เอา จะขโมยตัวผู้หญิง
อุ้ยเขาโดนใครอ่ะ
ไม่ใช่แจงมันเป็นตัวโครงกระดูกมันเป็นตัวโครงกระดูก เฮ้ยพี่รันเอาได้ไหม
ไม่ได้พี่แจงไปเด้พี่แจงไปเลยพี่แจงไปเลย
โอเคมันจะไม่ให้หรอตาเลโรตาลาล่าเดี๋ยวแจงกลับมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแจงเอ้า10 วิเราสวปไหม
ใช่ใช่ได้อยู่
พี่รันอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวแจงอยู่ฝั่งนี้เอง
ปลดไป
คือถ้าบ้านเราอยู่ใกล้นะบอกเลยยังไงก็โดน
ต้องคนละทางคนละทาง
ยังไงเราก็โดนคนละทางอยู่แล้วแจงอ้อมข้างหลังแจงอ้อมหลังบ้านแผนอ้อมหลังบ้านเราต้องมาแผนอ้อมหลังบ้านว้ายแจงโดนพี่รันเอาไปเลยพี่รันเอาไปเลยเดี๋ยวแจงไปช่วยเดี๋ยวแจงไปช่วยเดี๋ยวแจงไปช่วย
ต้องคนละทาง ปึ๊บ ปึ๊บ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  อุ้ยโดน
นั่นแจงวิ่งมาไม่ทันโถเอ้ยอีกหุ่นยนต์นี่ ฤทธิ์มันเยอะนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไปบ้านไปบ้านต่อ
มันไปล็อกมันล็อกมันล็อกมันต้องใช้แผ่นสวปพี่รันอ้าว
อุ้ยกำลังกดขโมยเลย
ออกเลย
บ้านคือประเด็นคือบ้านเรามันไกลเกินไป
ไปเลยทีนี้ ใช่คือถ้าบ้านใกล้นะพี่รัน 100% ยังไงเราก็ได้เชื่อปะ
ใช่ได้สองคนด้วยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านโคตรไกลอ่ะมันซวยตรงที่บ้านไกลเนี่ยแหละไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่ใหม่
อืม
เขากำลังจัดเรียงเลยพี่รันดูดิ
ใช่ใช่
เขายังอยู่นั่นนะ
เขาทำอะไรของเขานะ
จัดเรียงอยู่จัดเรียงอยู่37 วิ เฮ้ยเขาออกมาแล้วพี่รันเขาออกมาแล้ว25 24อ้าว
โอ้โห
เอ้ย
ใช่ไหม
secret อีกตัวหนึ่ง ไปแล้วเจ้าของบ้านไม่อยู่ ไปดิรออะไรอะครับเจ้าของบ้านไม่รู้อุ้ยพี่รันไม่มี Mateo พี่รันจอยแจงเข้ามาพี่รันจอยแจงเข้ามาโอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วแต่แจงได้ secret ไปอีกตัวหนึ่ง secret ว้า
เฮ้ย
ววู้ฮู้ไม่ทันดิไม่ทันอะไรจะทำอะไรเองจะทำอะไร
หมายถึงว่า
จะทำอะไร <laughs> จะได้ secret มาอีกตัวนึงค่ะทุกคน อันนี้ขโมยเองนะอยากจะบอก
โอ้โห
พี่รันดูดิมันมีคนจะขโมยของแจงอะ
เดี๋ยวเขาจัดการมันเองไอ้หนุ่ม
แจงเก็บมาละ อย่ายุ่งกับของเราเนาะอันนี้ของเราพี่รันข้างบ้านมีป่ะ Mateo อะ
อืมไม่มีอ่ะ
เอาขึ้นไปข้างบนเลยนี่แน่
มีแต่แฟนตะเลตะละล่า
ใช่หรอ
ใช่
แต่เราได้ secret มาอีกตัวไงเอา secret ฟรีเฉยเอาจริงๆวันนี้ได้ secret ง่ายกว่าเดิมอีกอะดูดิเฮ้ยเขาขโมยกันเต็มเลยพี่รันดูดิ เอา secret กันเต็มเลยเราไม่สนด้วยเราเอาด้วยพี่รันไปขโมยเร็วไปรุมขโมยเร็วไปรุมขโมยเร็ว
อืม เขาเนี่ยเขาเอาแมวมา
โอเคโอเคงั้นแจงเอาปลาแต่ได้ secret ไปแล้วแจงเอาปลาแจงแบบแบ่งปันคนอื่นแจงแบ่งปันคนอื่นไปแล้วเด้อเอ้าแจกเหรอมีคนแจกเอา secret มาเฉย แจงได้จากบ้านหลังนี้แหละที่เขาเข้ามา นี่
ใช่เหรอ
ได้มาอีกตัวแล้วงงไปเลยดิครับทุกคนเมื่อกี้คือเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านอ่ะเขาไม่อยู่ใช่ปะแล้วแจงเอามาก่อนแล้วคนอ่ะก็มองเว้ยแต่ว่าทำอะไรแจงไม่ได้แล้วแจงก็ได้มาเลยเป็นไง
มาดิ ใช่เหรอ
เลิศใช่นี่ไงมีคนเอาไปแล้วนี่ ถ้าเราไม่ได้เขาก็ต้องไม่ได้
มันโดนเครื่องเขาแน่นอน100%
อยู่แล้ว
พี่แจงไปรุมขโมยบ้านนี้ดีกว่าบ้านที่มันจะขโมยบ้านพี่แจงอ่ะ
บ้านมันชื่ออะไร
ตรงข้ามแต่ข้างๆกันเลยอ่ะ
โอเคได้ดิไหนมีอะไรให้ขโมยมั่งปะ โอ้มีแฟนสาวมีอ๋อแมวเขาเพิ่งเอาห้องเมื่อกี้มา
นี่นี่นี่มันลากเขาอยู่มันลากเขาอยู่มันลากเขาอยู่ ลากเขาอยู่
ได้
ขึ้นไปเลย
ดีนายจะเอาใช่ปะ
เออเดี๋ยวเจอแตกคือแน่
พี่รันฟันให้หน่อย
เนื้อเข้าไปก่อน
8 7 6 5 4
ยังเอาอะไร
3แมว ไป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 
ปึ๊บปึ๊บ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังโอ้โหไม่ทันมันปาบอลใส่
เอ้า โอ้โหแล้วมันโดนพวกเขาด้วยนะบอลนั่นนะ
ใช่โดนแจงด้วย
มาปลดแล้วนะ3 2 1ไป เวอร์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 
แจงไปแจงไปแจงไปแล้วแจงไปแล้วแจงไปแจงไปจะเข้าได้ไหมจะเข้าได้หรือเปล่าบ้านเราจะเอาแมวเอาไม่ทัน จะเอาแมวคืนพี่รันไม่ได้นะคะผมเนื่องจากว่าพี่รันได้ไหมพี่รันได้ไหม
ไม่เป็นไร ได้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 
โอเคพี่รันตัวอะไรไป
แฟนตะละเลตะละล่า
โอเคสวยเลิศเอาปลาไปเก็บดีกว่า เอา พี่รันมีคนทำร้ายแจง
โอ้โหกดฟึบเลยอย่างนั้นอะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะทำอะไรเราหืออ๋อไอ้นี่มันจะขโมยบ้านแจง
วางป๊อปปืน
พี่รันบอกว่าเซิร์ฟนี้มี Mateo นะคะเราหากันแบบ สาหัสมากๆนะทุกคนแต่เราก็ยังหาไม่ได้แป๊บนึงขอดูแป๊บบ้าน Mateo อยู่ไหนนะ
อยู่ข้างปลายทางเดินเลยเราบ้านเขาอยู่ข้างโอ้มันออก
โอ้โห ไปเลยเหรอ
ไปเลยทีเดียวเลย
น่าจะให้คว้าไว้ก่อนนะโอ้เจ็บใจ
เขาจะคว้าแล้วแต่มันเหมือนมันเห็นพอดีไง
ไม่อะไรออกเลยอ่ะบ้านพี่รันจะโดนนั่นน่ะ
ไม่มีอะไรให้ขโมยนะ
<laughs>
มันเดินก็ออกมาแล้ว
โคตรตลกอะ ไม่มีอะไรขโมยเลยแต่มันเดินออกมาแล้ว
เมื่อก่อนหน้านี้มันหากันไม่ยากขนาดนี้นะ
จริงทุกคนคะตอนนี้แจงเข้าออกเข้าออกเข้าออกหามาทั้งคืนแล้วนะคะ คือตอนนี้แจงกับพี่รันแยกกันหาแหละเพราะว่ามันหาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอนะคะดูดิ
ใช
บ้านหลังนี้ก็คือตัวเยอะมากแต่ไม่มี
่
Mateo เลย
เนี่ยเขาต่อคิวอยู่เซิร์ฟเนี้ยคนรอคิว7 คนน่ะ
ฮะ7 คนเลยเหรอจะเข้าได้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันค่อยๆไหลไปเรื่อย
<laughs> หาให้ได้นะพี่รัน
คิดว่าน่าจะเดือดห้องเนี้ย
โอ้อันนี้ก็คือเข้าออกเข้าออกกับไม่พักอันนี้มีไหม โอ้มีแต่ปลา ไม่มีเลยเข้าออกกันอยู่เนี่ยแหละดูดิ บ้านนี่วุบวับวุบวับ
อืม
ไม่มีอ่ะบ้านหลังนี้จะไม่มีมาหุยโอ้โห
เฮ้ยเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้ว
โอ้โห บ้านข้างๆของแจงเป็น secret หมดเลยพี่รัน
ใช่เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ลองขโมยดู
ปึ๊บ ขี่พรมขึ้นไปบนฟ้า ลงมาพร้อมกับสวบสวบสวับเจออะไร
เฮ้ยแล้วเขาเจอ มาเตโอ
ฮะใช่หรอ
แบบระดับโก
เอามาเอามาเอามาพี่รันเอามา
ได้เดี๋ยวเขาลองขโมยก่อน
แจงขโมย secret เก้าอี้กู
แต่มันอยู่ข้างบ้านเขาเลย
คาเก็ตคาคูดคูดคาเก็ตคาคูดคูด แล้วแจงปลดไงแล้วแจงปลดไงปลดแล้วเอา
เขาแป๊บนึงนะ เฮ้ย
secret มาไง secret จะได้ไหมบ้านอยู่ข้างๆกันด้วยบ้านอยู่ข้างๆ secret สิโอ๊ยได้ secret ได้ secret
อีกแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย secret ตัวที่3อะ วันนี้คืออะไรกันนะเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อุ๊ยมีรถด้วยอะไรครับ
แล้วเขาได้ Mateo ด้วยไง
ฮะ
เออเนี่ยเขาขโมยได้มาแล้วด้วยเนี่ยแล้วเขาเดี๋ยวมารอเซิร์ฟส่วนตัว
สวย โอเค
เฮ้ยในที่สุดค่ำคืนนี้
แต่แจงอยากได้ตัวรถแท็กเตอร์ทุกคนเห็นป่ะมันมีรถแท็กเตอร์ด้วยอ่ะเห็นไหม โอ้รถแท็กเตอร์มันน่าขโมยจัดแต่ว่า
แต่เขาว่านะ อย่าโลภดีกว่า
ก็ได้เพราะรถแท็กเตอร์มันแบบได้ง่ายหน่อยแต่ว่าไอตัวคาเคคาคูครูเนี่ยจะบอกว่ามันจะเป็นตัว secret ที่ค่อนข้างหายากมากๆนะคะเป็น secret ตัวที่3ของวันนี้ที่แจงได้มานะตัวอื่นก็ยังไม่ต้องเสียดายหรอกเนาะช่างมันก่อน
แต่เขาลงในหนังสือแล้วนะไอ้คาคูณคูณอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้คาเขตคาคูคูเนี่ยไอตัวล่างนี่เป็นระดับสีฟ้านะแต่จะไปเอาตัวบนมา อ่ะไม่เป็นไร
เออ
อย่างน้อยก็ได้ครับผมคาเขตคาคูคู ได้มาเฉยแจงจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นกันชัดเจนเนาะว่า
เฮ้ ยโคตรเท่
ป้ายตรงเนี้ยมันขึ้นเป็น milestone นะคะอันนี้เราอยู่เซิร์ฟส่วนตัวแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามองว่าแบบเอ้ยแจงแบบ
ใช่
make หรือเปล่าเนี่ยพูดตรงนะคะว่าไม่เคยค่ะนี่หากันมาทั้งคืนจริงๆนะสำหรับตัวของมาเตโอเนี่ย
เอาง่ายๆคือ ตั้งแต่ กี่โมงอะ3-4 ทุ่ม
ตอนนี้
ตีสี่
ตีสี่จริง คือสำหรับรอบนี้นะคะเจนจะบอกว่าไอ้ Mateo เนี่ยเป็นตัวที่หายากโคตรๆเนื่องจากว่าเขาจะเอาไปทำกิจกรรมมันค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนมันก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบหายากมากๆนะคะตอนแรกอะแจงมารอกิจกรรมของทางแอดมินเนาะซึ่งเราอะจะได้มาทั้งหมด2ตัวนะคะวันก่อนนั้นถ้าใครแบบว่าดูคลิปไม่ทันก็ไปย้อนดูคลิปหนึ่งได้นะคะ Steal a Brainrot ก่อนหน้านี้เนี่ยแจงได้มา2ตัวจริงๆแล้วก็พี่รันไปได้ตัวสีทองมาอีกตัวหนึ่งนะคะเก๋กูดเวอ่
ใช
ร์มา
คือเหมือนมันแจกเซิร์ฟละสองตัวต้องบอกงั้นก่อน
ใช่งั้นพี่รันมานี่พี่รันมานี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำพิธีกรรมกันเลยนะคะทุกคนมาเริ่มต่อไปต่อไปต่อไปไปต่อไปต่อไปต่อนั่นแหละฮึบ โอเคพร้อมนะเดี๋ยวแจงกำลังจะขึ้น
อ่ะ
1 2ฮึบ ฮึบโอ้ยขึ้นยากซะด้วยฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวเขาอ่ะหลบให้อ่ะหลบให้นิดนึงละอ่ะ
<laughs>
ขึ้นทางขวาขึ้นทางขวาหัวไหล่ ขึ้นทางขวาหัวไหล่ คุณไม่ได้ใช้ Caps Lock นี่คุณจูบ
เฮ้ยได้แล้ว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  ไหนอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วแสงสีเขียวมาวู้ฮู้
เฮ้ย
กลายเป็นต้นไม้ไปเลยแล้วมาไหม
คุณจะเป็นต้นไม้ อ๋อเหมือนตอนอัปเดตเหรอเลย
ใช่วิฟ้าผ่า เฮ้ยมาแล้ว
ไหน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 
วิมีหมวกมาด้วย นั่นมาแล้วลอสมาเตโอส
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
โอเควิน่ารักอะ
อย่าเพิ่งเก็บบ้าน ใครไกลกว่ากัน
อุ้ยตัวเขาเนี่ยก็จะมีหน้าบึ้งมีตัวยิ้มนะคะแล้วก็จะมีเป็นจุกนมน่ารักมากเลย
อุ้ยเราต้องเลี้ยงไปมาไปมา แป๊บนึงเราเลี้ยงก่อนเราถึงตรงนี้ก่อนเราค่อยซื้อ
โอเคแต่บ้านแจงอยู่นี่ไงบ้านแจงอยู่ตรงนี้
ไม่เราก็ซื้อไปซื้อมา
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ จะติดสถานะไหมจ๊ะจริงๆไม่ได้สถานะก็ไม่เสียใจแล้วนะมันน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ
เออ
อุ้ยนอนแจงซื้อนะ
แต่ขอให้ติด ไป เดี๋ยวเพิ่งเขาซื้อก่อน
ไว้
โอเค
ไม่ต้องแจงซื้อ
งั้นพี่แจมยืมบ้านเขา
ได้ เราจะเลี้ยงสถานะไว้นะคะทั้งหมด2นาทีเราจะดูว่า2นาทีนี้เขาจะติดหรือเปล่าถ้าติดก็โอเคถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะถ้าฟ้าผ่ามานี่ก็คือจะติดสถานะไว้พี่รันแจงโดนฟ้าผ่า โอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อย่าผ่าลงมานะจ๊ะ มาถึงแล้ว ซื้อละ
ผ่าน้องหน่อยผ่าน้องหน่อย
ฮึบ น้องมีตั้ง3ตัวผ่าน้องหน่อยเร็ว ทีละกี่ล้านเนี่ย100 ล้านอ่ะไม่เป็นไรเรามีตังค์อยู่
ฟืบ
Los Mateos น่ารักอ่ะโหหามาทั้งคืนกว่าจะได้ให้ตายเหอะ <sighs> มีใครทำได้แล้วมั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะทุกคน ไป เฮ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วจบเลยจ้บเลย
โอ
วู้ดูดิมีสายฟ้าวุบวับแล้วก็บนหัวเขาจะมีหมวกด้วยนะคะเป็นสถานะของ Los Mateo นั่นเองเป็นระดับ Secret นะคะทุกคนเย้ ซึ่ง 3 ตัวนะคะ ถ้าเอามาทำแล้วก็ปีนหัวเพื่อนกันไปต่อเป็น 3 แถวเนี่ย เราก็จะได้มาเป็น Los Mateos นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความลับของแมป Steal a Brainrot นั่นเองค่ะทุกคน และในที่สุดรอบนี้เนี่ยเราก็หามาได้แล้วนะคะ กับ2 Secret ซึ่งแจงได้มาเป็นลาวากาซาทูโนซาทูนิต้า2ตัวเลยนะคะ แล้วก็ได้คาเกตคาคุดคูดมาด้วย แถมได้ Mateo จากพี่รันมาอีกตัวหนึ่งนะคะทำให้เราสามารถเอาตัว Secret ของ Los Mateos มาได้สักทีนะคะทุกคนหาตั้งแต่4ทุ่มถึงตี 4อะกว่าจะได้อะคิดดูดิได้ Secret มาด้วยอะงงเลยปกติขโมยไป Secret ไม่เคยได้แต่รอบนี้
จริง
Mateo หายากกว่าอีกอะเอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆอ้าวลืมใส่หน้ากากพี่รันไม่เป็นไรเนาะให้เขาเห็นกันไปเลย
ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงกับน้องๆตัว Secret และ Los Mateo คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายน่ารักอ่ะวู้ได้สักท
บ๊ายบายครับ โอ้
ี
ยได้นอนสักที
<laughs>